ห้า เปลี่ยนสามใบครับ
โอเคครับ งั้นไม่เปลี่ยนแล้วกัน
เข้า turn ครับ จั่วสองใบ
เอาเลย
สอง <coughs> เลือกจากใน deck ได้ไหมครับ
ให้ครับเอาเลย <coughs> ว้าวแมงปอมีพิษซะด้วย
อันนี้ครับสี่ gem แล้วก็ผ่านเลยครับ
อือฮึ จวนหนึ่งครับ เวลีกูดจริงๆ จ่ายสี่ลง เอช อาร์ ทำอะไรไหม
เชิญครับ
เอาแมงปอขึ้น อันนี้ไม่ได้ดิ จ่ายสี่ลงแมงปอ
ลงแมงปอ
ทำอะไรไหม
ลงแมงปอ อุบัติเหตุเลยครับ
อ่ะระเบิดแมงปอไปด้วยกัน
แล้วก็ตัวนูนไปด้วย
โอเค งั้นจบเธอก่อน
เข้า turn ครับ จั่วหนึ่งใบ แล้วก็ผ่านเลยครับ
จวนหนึ่งครับ จ่ายสองลงฮอนทำอะไรไหม
เชิญครับ
คอนเสิร์ตนาย ผู้เจริญนาย มือมีกี่ใบ
ห้าใบครับ
จบเธอครับ
เทิร์นจั่วหนึ่ง พี่หน่วงอยู่ในมือ เอ้ย พี่หน่วงจ่ายไปเมื่อกี้ อาจจะมีอีกหนึ่งใบ ผ่านเลยครับ
จวนหนึ่งครับ
มือหกใบ
จบเทิร์น
ตัวหนึ่ง ห้าเจมครับ ลงเจ้าโลก
ครับผม เอาเลย ครุฑหน่วงแน่เลยทรงนี้
เก็บเจ้าสมบัติหยิบขนมานี่ก่อน
อือฮึ แล้วเชิญเป็นตัวอะไรเอ่ย
นั่นคือคำถามที่ดีครับ
เจ้ากำลังอ่ะ
อืม อัญเชิญเป็นตัวที่เก็บนี่แหละครับ
โอเค
เอออันนี้ขึ้นมือ สองสามสี่ห้า เจ้าโลกตีฮอนครับ
ได้ครับ เมื่อฮอนตายใช้ลิกกี้ครับ
ลิกกี้ ลิกกี้ มือกี่ใบนะครับ
มือสามครับ
ใช่ครับ
โอเค
ก็อันนี้หนึ่งบ้านครับ
ครับผมเป็นไม่นะอูดอื้อหือ
ผ่านเลยครับ
ตัวหนึ่งครับ จ่ายสี่ลงพี่หน่วงครับ
ไม่หน่วงโอเคครับ
ทำอะไรไหม
เชิญครับ
อ่ะ แปะแล้วกัน แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งยึดมาเลย
ตัวไหนครับ
เจ้าโลก
<coughs> ไปครับ
ตีเจ้าสมบัติครับ
ไปครับ
แต่ครับจดจบเทิร์นครับจวนหนึ่ง
เข้าเทิร์นตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ครับ ลงเจ๊ก
โอเคครับ
เจ๊กตีพี่หน่วงครับ
อ่า ขึ้นไปครับ
เจ้าโลกขึ้น ผ่านครับ มือสองใบ
จวนหนึ่งครับ จบเทิร์นครับ
เข้าเทิร์นตัวหนึ่ง ความเจริญครับ
เอาเลย
ตัวหนึ่ง ตัวสอง หนึ่งบ้านครับ
เป็นไม่นะอ่าต่างโต๊ะตายแล้ว
ผ่านครับ
จวนหนึ่งครับ จวนจากไลท์อีกหนึ่ง ความเจริญขัดไหม
ความเจริญสักครู่นะครับ เชิญครับ
จวดสอง จ่ายสี่ลงทศกัณฐ์ล่อเมียไพ่สวน ทำอะไรไหม
ไปครับ
มา ขอเลยเจ๊กตัวนั้น จ่ายอีกสี่ลงเปรต
โอเคครับ
เดี๋ยวค่อยเพิ่มพาว กดเทคเปรตครับ มิมิจัง เอาหมามาครับ
โอ้ย เจ๊ผม
<coughs> ขอเลยละกัน <coughs> หมาครับ ลงฟรี
เจ๊ผมทำไมเขาได้เล่นหมา
<coughs> อ่ะ ผมตี หนึ่งบ้าน
พูดครับ
จบเทิร์น พาวเป็นสี่เป็นห้า
เข้าเทิร์นจุดหนึ่ง หยิบเลือกครับ
ครับผม
เอ้ยแม่เปลี่ยนไม่เอาน่าเกลียด
ขออนุญาตเช็คหลุมนะ
ตีเกม ลงพี่หน่วงครับ
เอาเลย
จักรยานฟรีครับ
ครับผม
ก็ โยนโล่ให้เจคครับ
ครับ อ่ะ เจ๊คืน
ยิงอันนี้ครับ
โอเคครับ
แปะเอ็ดดี้พาซ่าครับ
ครับผม
กดเทคดันขึ้น
ครับผม
เอ แบทเทิลเฟสเลยครับ
ครับผม
เจคตีเป็ดครับ
โอเค
พี่หน่วงตีหมาครับ
ครับผม
ผ่านครับมือสองใบ
ตัวหนึ่งครับ โอ้มือบิดจัดเลย อ่ะ ติดให้ทศกัณฐ์ล่อเมียไพศวร
เป็นแปดโอเคครับ
ตียาน
ยานไปครับ
จบเทิร์น
เข้าเทิร์นจุดหนึ่ง อืม เวนั้นน่าจะ work สุด เลือกจากใน deck ครับ
ได้ครับเอาเลย
แมงปอเลื่อยยนต์ครับ
โอ้
สาม gem ระเบิดน้ำซุปครับ
โอเคครับ
เจคตีทดครับ
โอเคครับ
พี่หน่วงตียานครับ
ตียานโอเคครับ
แล้วผ่านเลยครับ มือหนึ่งใบ
ตัวหนึ่งครับแปะโรงพยาบาลครับทำอะไรไหมอ่ะแลนแตกครับ
ได้ครับ เชิญครับ
ทิ้งมือหนึ่งครับเจริญนาย <coughs> จ่ายเจริญนายลงเก๊ครับทำอะไรไหม
โอเคครับ
ประกาศตีทำอะไรไหม
เชิญครับ
ตีใส่พี่หน่วงครับดิดมือหนึ่งใบ
ไปครับ
โอเคจบเลยครับ
ศูนย์จั่วสามครับ มือศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มือศูนย์ โอเค หกเจมลงเจ้าโลกครับ
ครับผมเจ๊กตีตายคู่ตีสามบ้านเอาปิดโอเคแพ้ละ
ก็คือ